สวัสดีครับคุณโจ้
วันนี้ฉันไม่ได้เข้าร้านนะ ยังไงฝากนายจัดการด้วย ส่วนเรื่องแฟรนไชส์เนี่ยอย่าลืมไปคุยกับลูกค้าล่ะ
ได้เลยครับไม่มีปัญหาครับ
อ่ะ นี่สูทฉันฝากไปเก็บด้วย
เอ้าแล้วคุณโจ้จะใส่อะไรครับวันนี้คุณโจ้มีนัดทานข้าวกับเพื่อนของแฟนคุณโจ้นี่ครับ
พอดีรถฉันเสียน่ะ ฉันก็เลยว่าจะขับมอไซค์ไป ใส่สูทแล้วมันอึดอัด
ครับ ไปดิครับ
ครับผม
ไปดิ มาใหม่ใช่ป่ะน่ะ
ครับ
อ่ะ แว่นตากับสูทเจ้าของร้าน ฝากนายดูแลดีด้วยล่ะ วันนี้เจ้าของร้านไม่อยู่เดี๋ยวฉันต้องออกไปคุยธุระกับลูกค้า ฝากนายดูแลร้านด้วยนะ อย่าให้เกิดเรื่องนะเว้ย
ได้ครับ ผมจะดูแลร้านแล้วก็สูตรนี้อย่างดีเลยครับ
อืมฝากด้วย
ครับ ร้านของฉัน แฮชแท็กวัยรุ่นสร้างตัว
พี่แนท เมื่อไหร่แฟนพี่จะมาเนี่ย เรารอกันมานานมากแล้วนะ
นั่นน่ะสิ ทำไมพี่โจ้ยังไม่มาก็ไม่รู้อ่ะ
ฮัลโหล มีอะไรไม่ทราบยะ
พูดให้มันดีๆหน่อยสิครับคนสวย
จะพูดอะไรก็พูด ฉันรีบ
เย็นนี้ว่างไหมอ่ะ พอดีฉันจะชวนมากินข้าวหน่อย
จะชวนฉันกินข้าวเนี่ย มีเงินพอเหรอ คิดจะมาจีบฉันเนี่ย ฉันจะบอกไว้เลยนะ ว่าฉันไม่คบพวกที่ไม่มีเงิน
แล้วถ้าบอกว่าฉันเป็นเจ้าของร้านอาหารหรูล่ะ คุณจะมาไหม เนี่ยฉันรออยู่ที่ร้านแล้ว
นี่นายพูดจริงเหรอเนี่ย
ไม่เชื่อคุณก็ลองเปิดกล้องดูสิ
โห บาส นี่ร้านนายจริงๆเหรอเนี่ย
ก็ใช่น่ะสิ สรุปคุณจะมากินข้าวที่ร้านฉันไหม คุณจะพาเพื่อนมาด้วยก็ได้นะ วันนี้ฉันเลี้ยงไม่อั้นเลย
แหม ชวนฉันขนาดนี้แล้วนะ จะไม่ไปได้ยังไง งั้นฉันเอารุ่นพี่ที่ทำงานไปด้วยนะ
ได้สิครับ ไม่มีปัญหา จีบแฟรี่ติดแล้วเว้ย
ใครโทรมาเหรอแฟรี่
ผู้ชายนะพี่แนท อืม ตามจีบอยู่ได้อะ แต่เขาเป็นเจ้าของร้านอาหารหรูด้วยนะ แถมยังบอกว่าให้ชวนพี่มาด้วยอะ อืม ความสวยของหนูเนี่ย มันเป็นปัญหาจริงๆเลยนะ พี่ว่าไหม
อ๋อเหรอ เธอนี่โชคดีจังเลยเนาะ ฉันเลยอยากเกิดเช้าแบบเธอบ้างจังเลยอะ
แข่งบุญแข่งวาสนาเนี่ย มันแข่งกันไม่ได้หรอกนะพี่แนท แต่ว่าถึงพี่จะอายุเยอะแล้วเนี่ย หน้าพี่ก็ยังไม่แก่เท่าไหร่ แต่ว่าถ้าอยากจะหน้าตาดีอ่อนวัยเหมือนฉันเนี่ย ลองขอหมอดูนะคะ ให้หนูแนะนำคลินิกให้ไหม
อ๋อ ไม่เป็นไรจ้ะ พี่อยู่แบบเนี้ยดีแล้ว ธรรมชาติดี
ธรรมชาติลงโทษหรือเปล่าคะ
<laughs> จ้ะ เออ อ้าวนั่นพี่โจมาแล้ว
ขอโทษนะที่พี่มาช้า พอดีว่าพี่ขับ
ขับมอไซค์มาเนี่ยนะ แล้วนี่พี่ เป็นแฟนพี่แนทจริงๆเหรอคะเนี่ย โถ <laughs> รุ่นพี่ที่ทำงานของฉัน ทำไมคบคนระดับนี้คะเนี่ย แล้วไหนบอกว่าเป็นเจ้าของธุรกิจ ขับมอเตอร์ไซค์มาแบบนี้ ธุรกิจเจ๊งเหรอคะ
แฟรี่ เธอพูดแรงไปหรือเปล่า นี่แฟนพี่นะ
ไม่แรงหรอกพี่ ผู้ชายคนนี้ยังคบกันได้ไม่นานใช่ปะ พี่รีบเลิกกับมันเถอะ มันดูไม่เข้ากับเราเลยอะพี่ไล่เขากลับไปเถอะ ไม่รู้จะสร้างความอับอายให้เราไหม ดูจากสภาพแล้วน่าจะเป็นคนบ้านนอกนะ
ไม่หรอกแฟรี่ แต่ถ้าแฟรี่ไม่สะดวกใจอ่ะ พี่สองคนไม่ไปก็ได้นะ ในเมื่อพี่ตัดสินใจคบใครแล้วอ่ะ มันไม่มีคำว่าอายหรอก เพราะพี่มั่นใจในตัวโจ้ว่าเขาเป็นคนดี
แต่ดูท่าแล้วผู้ชายคนนี้จะพาพี่ไปลำบากนะคะ อีกอย่างพี่ก็ไม่ได้แก่เกินกว่าจะหาคนดีๆมาดูแล
ไม่ต้องมาแนะนำพี่หรอก แฟรี่เองก็เถอะ เมื่อไหร่จะหาแฟนได้หรอ
แหม <laughs> คนสวยมันก็ต้องเลือกหน่อยอะค่ะ ถึงตอนนี้จะไม่มีแฟนเนี่ย แต่ว่าก็มีคนมาตามจีบไม่หยุดเลย ดูสิคะ หันไปทางไหน ก็มีแต่คนมามอง
เขามองเธอเหรอแฟรี่
ก็ใช่น่ะสิ โชคดีจังที่เกิดมาสวย คนคุยแต่ละคนก็มีบ้านรวย มีรถหรูขับ ล่าสุดเนี่ย ก็เป็นเจ้าของร้านอาหารหรู ไม่เหมือนแฟนพี่
พอเถอะแฟรี่ เธอหยุดพูดเถอะ
ทำไมล่ะ ที่พูดก็เป็นความจริงทั้งนั้น เห็นถึงความมานะที่ขับมอเตอร์ไซค์มา เดี๋ยวฉันจะพาไปร้านอาหารของคนคุยฉัน เผื่อชาตินี้จะมีโอกาสแค่ครั้งเดียวที่ได้เข้า
ไม่เป็นไรนะ คุณโอเคใช่ไหม
ไม่เป็นไร ผมโอเค ก่อนแน่นๆนะคุณ เดี๋ยวตก
โอเค
ทำไมแฟรี่ถึงพามาร้านเรานะ
แฟรี่ นี่ร้านแฟนเธอเหรอ
ก็ใช่นะสิพี่แนท ก็อย่างที่บอก คนคุยฉันมีแต่คนรวย
โห ร้านใหญ่จังเลยเนาะ หัวหน้าโทรมา ฉันขอตัวก่อนนะ
ๆนี่พี่โจจะสั่งอาหารอะไรสั่งให้เต็มที่เลยนะ ไม่ต้องกลัวเสียดายตังค์เพราะถ้าฉันเข้ามาที่นี่ฟรีทุกอย่าง
อ๋อ ไม่เป็นไรหรอกครับ พอดีว่าพี่เกรงใจนะครับ กลัวร้านจะขาดทุน
ไม่ต้องเกรงใจไปหรอกค่ะ เพราะว่าดูจากสภาพพี่แล้วเนี่ย คงไม่เคยเข้าร้านอาหารหรูๆ อืม ก็ถือว่าเป็นสักครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะ จะได้เอาไปคุยกับชาวบ้านเขาถูก ว่าร้านอาหารที่นี่รสชาติเป็นยังไง
เอามากันแล้วเหรอครับ ขอโทษนะครับที่ทำให้รอนาน
นี่มันเด็กเสิร์ฟร้านเรานี่
สั่งอาหารได้เต็มที่เลยนะครับ มื้อนี้ผมเลี้ยงเอง พอดีผมเป็นเจ้าของร้านที่นี่
อ๋อ ได้ครับ
เอ่อแฟรี่ นี่รุ่นพี่ที่ทำงานเธอเหรอ
เปล่านะ แฟนรุ่นพี่ที่ทำงานอะไม่รู้ตาต่ำไปคบได้ยังไง ไม่เหมือนกับที่ฉันคบกับคุณใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ผมกับคุณเนี่ยเหมาะสมกันที่สุดแล้ว
พี่โจคะ มีมารยาทนิดนึงนะคะ นี่มันร้านอาหารหรู
ช่างเขาเถอะครับ เราสั่งอาหารกันดีกว่า
ที่รักคะ มีเมนูอะไรแนะนำให้พี่โจเขาไหมคะ พี่เขาคงไม่เคยสั่ง
งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
ไปได้ก็ดี อึดอัดจะแย่
ผมยังครับ
หิวแล้วค่ะ
ฮัลโหลโฟก อีกห้านาทีช่วยบอกเด็กเสิร์ฟที่ร้านด้วยนะ ว่าฉันจะเข้าไป ได้เลยครับคุณโจ
อ้าวที่รัก มาทำอะไรตรงนี้อะคะ
ผมออกมาจัดการธุระนิดหน่อยครับ
ธุระอะไรล่ะคะ
บอกตอนนี้เนี่ยก็ไม่เซอร์ไพรส์สิครับ
คุณก็จีบฉันอยู่ตั้งนาน ทำไมไม่บอกฉันตั้งแต่ทีแรกอะคะว่าเป็นเจ้าของร้านนี้
ก็ผมยังไม่อยากบอกเนี่ยครับ
แหมคุณก็ ถ้าคุณบอกฉันตั้งแต่ทีแรก ฉันคบคุณไปนานแล้วค่ะ ร้านนี้ดูดีมาก และฉันก็ชอบมากๆเลยค่ะ
ชอบร้านหรือชอบผมครับ
คุณก็ ฉันก็ชอบ
มันน่าเป็นไฮบอล
ขอโทษที่เข้ามาขัดจังหวะนะคะ
อ้าวนึกว่ากลับกันไปแล้วซะอีก ฉันยังคิดเลยนะว่าพวกพี่สองคนเนี่ย จะย้ายไปกินร้านตามสั่งข้างถนนซะแล้ว
เอ่อ พี่ครับพวกพี่สองคนย้ายไปนั่งด้วยกันตรงนู้นไหมครับเผอิญว่าผมอยากนั่งสองต่อสองกับแฟรี่เขาอะครับ
งั้นผมขอรบกวนเวลาสวีทหน่อยได้ไหมครับ
นี่ ไล่แล้วยังไม่ไปอีก
อะไรนะครับ อีกห้านาทีเหรอครับครับครับ แฟรี่คุณคุณกลับไปก่อนได้ไหมอะตอนนี้ผมไม่สะดวกแล้วอะ
อะไรนะ หมายความว่ายังไงเนี่ย
นากลับไปก่อนเถอะ คุณคุณสองคนด้วย
ฉันไม่กลับ ทำไมฉันต้องกลับอ่ะ เมื่อกี้นายบอกเองเนี่ยว่าจะเป็นคนเลี้ยงอาหาร ทำไมเปลี่ยนใจแล้วอ่ะ
นั่นน่ะสิ
ก็บอกให้กลับไงวะฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องหรือไง สงสัยอยากกินฟรีจนตัวสั่น แฟรี่เพื่อนแบบเนี้ยเลือกคบได้ก็เลิกคบไปนะ
นี่ ฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องไง แฟนฉันบอกให้กลับไปได้แล้ว
ก็บอกแล้วไง ว่าไม่กลับ
ได้ไม่กลับ
ใช่ไหม
นี่ มันจะมากเกินไปแล้วนะ
ครับถึงแล้วเหรอครับไหนนะครับผมไม่เห็นเลย
นี่ นายกำลังหาใครอยู่
ไม่ต้องยุ่งไอ้กระจอก
ไอ้กระจอกที่นายว่าเนี่ย คือเจ้าของร้านตัวจริงหรือเปล่านะ
คุณพูดบ้าอะไร ฉันเนี่ยเจ้าของร้านตัวจริง
เจ้าของร้านตัวจริงเนี่ย ใช่คนที่อยู่ในรูปนั้นหรือเปล่า
อย่าบอกนะว่า
ใช่แล้วล่ะ แฟนฉันอะเป็นเจ้าของที่นี่ มีอะไรไหม
อะไรนะ ฉันงงไปหมดแล้วเนี่ย
คุณครับผมขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจผมขอโทษจริงๆครับ
นี่ คุณไปไหว้มันทำไมเนี่ย พี่แนท กำลังเล่นละครอะไรอยู่เนี่ย อ๋อ อิจฉาฉันใช่ไหมล่ะ เห็นฉันมีชีวิตดีๆไม่ได้ เดี๋ยวมันเล่นกันแบบนี้ จะให้ฉันคบคนรวยๆแบบบาสไม่ได้หรือไง หรืออยากจะกักไว้ดิวเอง
หุบปากเน่าๆสกปรกของเธอได้แล้วแฟรี่ เนี่ยเหรอ ผู้ชายที่เธอคิดว่าจะพึ่งพาได้ เธอนี่มันกระจอกจริงๆ ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าเธอจะลดตัวลงมาคบกับเด็กเสิร์ฟแบบเนี้ย
ฮะ เด็กเสิร์ฟ นี่นายเป็นเด็กเสิร์ฟเหรอบาส
ใช่ ฉันเป็นเด็กเสิร์ฟที่นี่
เอาเป็นว่าครั้งนี้เนี่ยฉันจะไม่ฟ้องร้องนายที่นายทำให้ร้านเสียหาย แต่ถ้านายอยากทำงานที่นี่ต่อ นายต้องทำอะไรให้ฉันอย่างหนึ่ง
ได้ครับคุณโจ้
ไอ้บ้า นี่แกผลักฉันทำไมเนี่ย
ออกไปจากร้านฉันซะ ไป
จำใส่หัวกะโหลกของเธอไว้นะแฟรี่ ว่าเธอกับฉันอะมันกระดูกคนละเบอร์กัน
สู้ๆนะ ฉันเป็นกำลังใจให้ อุตส่าห์จะอวดว่าแฟนเป็นเจ้าของร้าน แต่สุดท้ายเนี่ยได้แค่เด็กเสิร์ฟ ฉันไปก่อนนะ ฉันว่าจะหาอะไรกระแทกปากกินสักหน่อยอะอ๋อ สูตรฉันเอาคืนมา อีกเรื่องหนึ่ง ถ้านายไม่โดนตบเนี่ย นายทำงานที่ร้านฉันต่อได้ แต่ถ้านายโดนออกจากร้านฉันไปซะ
ได้ครับคุณโจ
น้อย แกกล้าหลอกฉันเหรอฮะ ฉันอุตส่าห์โม้ไปทั่วเลย แกทำฉันหน้าแตก ไอ้ชั่ว ไอ้เลว อ้าย